สวัสดีครับพี่ต้อยครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะธัมโมโง่อย่างได้อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นหัวข้อเกี่ยวกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ว่าด้วยเรื่องของการที่ให้ดูแลพ่อแม่ แต่ตัวพระพุทธเจ้าเองเนี่ยก็ได้มีการทิ้งพ่อไป ทีเนี้ยก็เลยอยากถามพี่ต้อยว่า แล้วข้อที่บอกว่าให้ดูแลพ่อแม่เนี่ยอย่างเงี้ยเราจะเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าได้จริงไหมครับ
มีคำถามแบบนี้ เด็กเดี๋ยวนี้มันชอบเอามาถามแบบนี้
อืม
กวนตีน
ย้อนแย้ง
ย้อนแย้งกวนตีนหาว่า พระองค์ท่านสอนที่ย้อนแย้ง สิ่งแรกก่อนนะพี่ จะสอนฟลุกนะ
ครับ
แล้วก็ถ้านิสงส์นี้ก็ไป ถึงท่านผู้ฟังก็ ต้องถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่ง อย่าแม้แต่จะคิด
อืม
ในการ ลบหลู่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ มันไม่ใช่เรื่องความเชื่อเรื่องความศรัทธาเราต้องศึกษานะ ว่า ในฐานะมนุษย์ คนหนึ่งที่เราเห็นอยู่ก่อน ท่านละทิ้ง ความสุขสบายเนี่ย แสดงเป้าหมายท่านแจ่มชัดมาก เป้าหมายที่ว่าคืออะไรเป้าหมายที่ท่านต้องการค้นหาคำตอบว่าทำไมมนุษย์ถึงเกิดมาแล้วต้องมีนี่มีสุขมีทุกข์มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายมีนั่นมีนี่ นะมันคืออะไรมนุษย์ปกติ มึงเกิดมามึงก็คิดแต่เรื่องกินขี้ปี้นอนเพื่อตัวมึงเองทั้งสิ้น ทีนี้พอคนคนหนึ่งที่คิดยิ่งใหญ่ไปถึง ชีวิตของ ชีวิตอื่นๆในตอนที่พระองค์ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ เจ้าชายสิทธัตถะก็ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่แล้วไหม ถูกไหม
ใช่
เพราะความคิดนี้มันไม่ใช่ความคิดเพื่อตัวเองไม่ใช่เป็นการสร้างสมไม่ใช่อำนาจเงินทอง ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรไม่ใช่แม้จะ มี พราหมณ์มาพยากรณ์ ว่าถ้า ปกครองก็จะกลายเป็น องค์จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่
ครับ
นั่นในสภาวะของคนปกติ มาแล้วบวช ใช่ไหมทรมานร่างกายสังขารบำเพ็ญทุกกิริยา
จนพร้อม
เสียสละเรานึกถึงจิตใจที่เสียสละ นะ นี่ตอนคนปกติย้อนกลับไปดูคำสอน นะ พระองค์ท่านต้องบำเพ็ญเพียรมา4 อสงไขย 100,000 กัป ไม่สามารถจะไปนับเขามีวิธีคำนวณอะไรเยอะแยะแต่โลกในโลกเนี่ย โลกที่สรรพสัตว์ทั้งหลาย อาศัยอยู่นี่แตกดับไปแล้ว5 ครั้ง คิดดูโลกกี่หมื่นล้านปีมันถึงจะจากแรงระเบิด เป็นก๊าซร้อน ค่อยๆเกาะและเย็นเย็นลงและมีอุณหภูมิที่เหมาะสมมีความเหมาะสมให้ชีวิตมาเกิด และชีวิตที่มันเกิดอยู่ไหนมันก็ล่องลอยอยู่เนี่ย นะตอนเป็นจิตอ่ะมันไม่จำเป็นต้องอาศัย ดินฟ้าอากาศเลย สิ่งที่ต้องการดินฟ้าอากาศเนี่ยก็คือ สัตว์เดรัจฉานกับคน
อือฮึ
สภาวะอื่นไม่มีความ จำเป็นสภาวะชีวิตอื่นเพราะการที่พระองค์ท่านได้ สร้างสม นะ เราเรียกว่าความเสียสละของพระองค์ท่านมาถึงขนาดนี้นี่คือความยิ่งใหญ่ นี่พี่พูดเป็นสองแง่สองประเด็นเพราะนั้นเนี่ยนะ กราบไปถึงท่านผู้ชมนะแล้วก็ฟุกเนี่ยพี่สอนเลยว่า อย่าแม้แต่จะคิด
ครับ
คนอื่นมันคิดแบบที่มันว่าเนี่ยก็ว่าไปนะ และถ้าเกิดคิดอะไรนะ ให้กราบขอขมาต่อหน้า พระพุทธรูปแล้วต้องนึกนะว่าพระองค์ท่านนั่งอยู่ข้างหน้า ไอ้นี่เชื่อพี่พระญาณของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ก็เหมือนแสงอาทิตย์อะนะ มัน ไปทุกที่ทุกทิศทุกทาง เราอย่าไปทำอะไรมา อย่าไปทำหลังคากั้นหลับมา
ครับ
ทีนี้ก็กลับมาถึงคำสอนเนี่ยมัน ก็อย่างที่มนุษย์ทุกวันเหมือนบอกเด็กทุกวัน อ่านหนังสือ5 บรรทัดมึงก็คิดว่ามึงรู้เรื่องแล้วมึงโน่นมึงนี่มึงนั่นแหละ มันไม่ได้ ชีวิตมันมีความละเอียดลึกซึ้งแต่เราไม่เคยพิจารณา ความละเอียดลึกซึ้งเช่นหนึ่ง ในความคิดเราเองยังย้อนแย้งกับตัวเองเลยมันจะมีความคิดที่ขัดแย้งถูกไหม
ใช่
ทำไมเราคิดขัดแย้งกัน นะเพราะระหว่างการต่อสู้ของจิตสำนึกระหว่างฝั่งที่เป็นกิเลสนะกับฝั่งที่เป็นสติเนี่ยนะดีชั่วเนี่ยมันจะตีกัน มันแล้วแต่สร้างสมมาและสิ่งไหน การอบรมสั่งสอนที่เราได้รับมามันจะนำพาเรา ไปสู่สิ่งไหนก่อน ดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้จัก คิดอะไรอย่างละเอียดลึกซึ้งเราจะ เห็นได้ว่า สิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอบแทนพุทธบิดา นะคือพระเจ้าสุโธทนะเนี่ย พ่อก่อนนะ พระองค์ท่านมาบวชเพื่อเสียสละเพื่อคนทั้งโลก เมื่อบรรลุธรรมเป็นอรหันต์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ท่านก็กลับไปโปรดพุทธบิดา จนเป็นอริยบุคคล นึกออกไหม นั่นเนี่ยคือการตอบแทนเพราะการตอบแทนเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าการเลี้ยงดูมันมีหลากหลายรูปแบบ แต่ต้องเอาอะไรเป็นตัวตั้ง สภาวะจิต ไม่ใช่ว่ากูมีพ่อแม่เดี๋ยวโตขึ้นเนี่ยนะกูตอบแทนพ่อแม่ส่งมาอยู่บ้านคนชราแล้วกูส่งตังค์ไปแล้ว นะจะอยู่ยังไงก็ช่างหัวไอ้แบบนั้นไม่ได้นึกออกไหมมันอยู่ทุกอย่างในคำสอนพระพุทธเจ้าคือสภาวะจิต ที่ปกติอ่อนนุ่มพอดิบพอดีเบิกบานแจ่มใสกับแม่ เขาเรียกว่าพุทธมารดา นะพระนางสิริมหามายา นะ เกิด พระพุทธเจ้า7 วัน ตาย ย้ำอีกนะ แม่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ว่าพี่พูดเล่นพระเจ้าไม่ได้มีองค์เดียว นะแม่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ตาย7 วัน
อืม
เกิดแล้วตาย7 วันหมด เขาเรียกว่าเป็นธรรมดา ของพุทธมารดาที่เกิดพระโพธิสัตว์มา ก็เพื่อ รักษาความบริสุทธิ์ไม่ให้โลกอะไรมาเกี่ยวข้อง แล้วคนเราก็เราจะเข้าใจผิดว่าโอ้โหสักเกิดพระพุทธเจ้ามา7 วันตายมึงไม่เข้าใจ ตายท่านก็ไปเป็นเทวดา อยู่บนสวรรค์
ครับ
สบายกว่าเกิดเป็นคนไหมอยู่สบายกว่าถูกไหมเพราะเราเนี่ยมักจะเห็นความตายเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องสูญเสียพลัดพรากเพราะเราคิดแบบคน เราไม่ได้มองเห็นสภาวะโดยรวมทั้งหมด และพระองค์ท่านทำไง พระองค์ท่านยังเสด็จไปโปรดพุทธมารดา ขึ้นไปเทศที่ดาวดึงส์ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ชั้น2นั่นนะ แต่พุทธมารดา น่าจะไปเกิดชั้นดุสิตนะมีรายละเอียดตำรานี้พี่ ก็ การเสด็จไปเทศโปรดก็แสดงว่าสภาวะจิตใจของพระองค์ท่านเนี่ยเห็นไหม คิดจะตอบแทนไหม
ก็คิด
คิดจะตอบแทนทั้งที่พระองค์ท่านรู้เลยว่าการที่พระองค์ท่านเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยพ่อแม่พระองค์ท่านมีมา
ใช่ใช่
ทุกคนมีพ่อแม่มาแล้วเป็นล้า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 นคนเท่านั้น
ครับ
แต่นี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องเฉพาะหน้าเพราะนั้นเนี่ย ความหมายของคำว่าดูแลพ่อแม่ ไม่ใช่หมายความว่ามันดูแลเลี้ยงดู นะการดูแลนั้นคือเรื่องของสภาวะจิตที่จิตเราต้องคิดตอบแทนเลี้ยงดูอบอุ่นความสุขสภาวะอยู่หน้าก็อยู่ด้วยกันดูแลท่านพูดก็อย่าไปรำคาญอย่าไปข่มเหงไอ้นี่ ข่มเหงเนี่ยคล้ายๆว่าไม่ใช่ข่มเหงแบบภาษาภาคกลาง ภาษาใต้เขาเรียกอย่าไปข่มเหงคืออย่าไปพูด <laughs> โน่นนี่
อืม
นั่นนี่
อย่าแบบแม่อะไรเนี่ย
อย่าไปทำให้สู่สภาวะจิตใจถูกต้องถูกต้อง
อย่าไป อืม
ไอ้เนี่ยก็คือการดูแลที่แท้จริงนะ
ครับ